ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยครับวันนี้ก็มีข่าวอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับที่ในรัฐฉานภาคเหนือรัฐโกก้างนะครับใกล้ๆกับเมืองหมู่เจนะครับพี่น้องในรัฐฉานภาคเหนือทหารโกก้างนะครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับพี่น้องได้สู้รบทหารมินอองไลน์เมื่อวานนี้เองนะครับวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคมสู้กันอย่างกระหน่ำครับประมาณเที่ยงวันนะครับที่ในเมืองโก ใกล้ๆกับหมู่บ้านนาตีนะครับพี่น้องก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะครับก็มีทหารมินอองไลน์ได้รับความเสียหายหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายสิบนายด้วยกันนะครับพี่น้องก็ได้รับบาดเจ็บอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ในเมืองโกนะครับพี่น้องทหารโกก้างนะครับได้ขอกำลังเสริมจากทหาร เค ไอ เอ นะครับทหารกระชินก็มาเสริมกองกำลังเข้าในพื้นที่ทันทีนะครับเพื่อมาช่วยกับทหารโกก้างนะครับ เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับพี่น้องมีการสู้รบกันหลายพื้นที่นะครับพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี่นะครับก็ยังมีการสู้รบกันอยู่บ่อยครั้งด้วยกันนะครับวันละ สองสาม ครั้งนะครับได้สู้รบกันในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ส่วนมากก็จะอยู่ในเมืองโกนะครับหมู่บ้านนาตีก็มีหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับพี่น้องแถวๆนั้นก็ทหารโกก้างก็มีเยอะนะครับหลังจากนั้นทหารมินอองไลน์ก็ได้เสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่นะครับเห็นตามในคลิปหรือในภาพวิดีโอก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นหลายสิบนายด้วยกันนะครับมีพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในเมืองนาตีก็บอกกับผู้สื่อข่าวในท้องถิ่นก็บอกว่ามีทหารมินอองไลน์นะครับที่เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐโกก้างนะครับที่ในเมืองโกนะครับพี่น้องแต่ทหารมินอองไลน์ก็ได้ใช้รถนะครับประมาณสี่คันด้วยกันนะครับที่เข้าไปในพื้นที่แต่ทหารมินอองไลน์ก็สูญเสียไปอย่างมากนะครับทหารโกก้างก็มีการได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับแต่ไม่ทราบจำนวนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับทหารมินอองไลน์ก็ได้เตรียมอาวุธหนักนะครับได้ระมัดระวังตัวตั้งแต่ทหารมินอองไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาก็จะโดนฝ่ายตรงข้ามซุ่มโจมตีอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้องแต่ก็มีทหารนายพลอยู่ด้วยนะครับที่เสียชีวิตประมาณสองนายด้วยกันนะครับตอนนี้ก็วุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับที่ในเมืองโกก้างนะครับพี่น้องแต่ทหารกระชินก็เสริมกองกำลังเข้ามาหลายร้อยนายด้วยกันนะครับที่เข้ามาช่วยทหารโกก้างนะครับจะสู้รบกับทหารมินอองไลน์นะครับ ทหารมินอองไลน์ก็ได้เรียกกำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่นะครับในรัฐโกก้างหรือในเมืองโกนะครับพี่น้องมีทหารมินอองไลน์เสริมกองกำลังเข้ามาก็รวมๆประมาณ หนึ่งพัน นายด้วยกันนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับ เนื่องจากว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นอย่างเยอะนะครับทหารมินอองไลน์ก็รวมๆประมาณห้าสิบกว่านายนะครับพี่น้องที่ทหารมินอองไลน์ได้เสียชีวิตไปนะครับก็มีการสู้รบกันหลายครั้งด้วยกันนะครับวันละสองครั้งหรือสามครั้งนะครับพี่น้อง แต่ก็มีวิดีโออยู่นะครับแต่ไม่สามารถเอามาลงให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ในเพจหนองบัวคำนี่นะครับลองเชิญเข้าไปดูนะครับที่ในเพจจะเอาวิดีโอลงไว้ให้พี่น้องดูนะครับว่า มันมีการสูญเสียเกิดขึ้นจริงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์วิดีโอวางไว้ในเพจตรงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนก็เข้าไปดูกันได้นะครับว่ามีการต่อสู้รบกันเกิดขึ้นจริงนะครับที่ในเมืองโกหรือทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ นะครับพี่น้องแต่ทหารกระชินก็เสริมกองกำลังเข้ามาช่วยทหารโกก้างด้วยนะครับพี่น้องก็มีการสู้รบหรือมีการยึดอาวุธเกิดขึ้นทหารโกก้างก็ยึดอาวุธได้หลายอย่างนะครับพี่น้องก็มี เอ็ม เอ สาม กระบอกนะครับปืนไรเฟิลพวกนี้นะครับก็มีระเบิดหรือกระสุนลูกกระสุนก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย นัดด้วยกันนะครับที่ทหารโกก้างยึดได้นะครับมีวิทยุหรือระเบิดหรือจานอะไรต่างๆนะครับที่ทหารมินอองไลน์ได้เสียไปนะครับก็มีทหารโกก้างยึดอาวุธได้ทหารมินอองไลน์ก็เสริมกองกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเสียชีวิตไปหนึ่งร้อยก็จะมา หนึ่งพัน นะครับถ้าเสียชีวิตไป หนึ่งพัน ก็จะมา หนึ่งหมื่น นะครับปีไหนชาติไหนก็ จะไม่เคยยอมใครนะครับพี่น้องจะสู้กับทหารมินอองไลน์ก็ต้องซุ่มโจมตีเท่านั้นนะครับพี่น้องถ้าจะไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าก็สู้ไม่ไหวครับยังไงก็ต้องแพ้ทหารมินอองไลน์นะครับทุกวันนี้ที่ทหารมินอองไลน์ได้เสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับก็มีพี่น้องเขาก็ถามมาว่าทำไมทหารมินอองไลน์เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะครับเสริมคนเข้ามานะครับก็ใช้รถหรือเดินเท้าเข้ามาตามป่าตามเขานะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่รัฐต่างๆก็มีกลุ่มทหารกระชินหรือทหารโกก้างนะครับวางระเบิดไว้นะครับจะบาดเจ็บหรือหนีไม่ทันนะครับทหารกระชินหรือทหารโกก้างก็ซุ่มโจมตีทันทีนะครับทุกวันนี้ก็ทหารมินอองไลน์ที่เสียชีวิตอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องสู้กันแบบซึ่งซึ่งหน้าก็จะสู้ทหารมินอองไลน์ไม่ได้นะครับตอนนี้ตามในบ้านต่างๆนะครับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านได้อยู่กันนะครับที่ในหมู่บ้านนาตีที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นก็มีพี่น้องชาวบ้านนะครับประมาณ สามสี่ร้อย คนนะครับที่หนีเข้าไปในวัดในวานะครับทหารมินอองไลน์ก็ได้ยิงปืนใหญ่นะครับอาจจะเครียดแล้วทหารมินอองไลน์เสียชีวิตกันเยอะนะครับก็เลยยิงปืนใหญ่ไปทั่ว มีระเบิดไปตกใส่ในหมู่บ้านนะครับพี่น้องชาวบ้านก็หนีกันไปอยู่วัดนะครับพี่น้องชาวโกก้างนะครับดูเอาในภาพ
Bung bung hpyen yen du sai law, hpyen yen.
นี้นะครับมีพี่น้องชาว บ้านไปอยู่ในวัดกันนะครับหมู่บ้านนาตีนี่ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือนะครับตอนนี้ก็ต้องหลบหนีเข้าไปในวัดนะครับเพื่อจะหลบกระสุน ทหารมินอง
Hpyen yen du sai law, hpyen yen yen nga saga ai.
ลายนะ ครับที่ยิง ปืนไปทั่วหมดนะครับก็มีการเกิดเหตุวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับหลายวันแล้วครับยังไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ มีอีกประเด็นครับพี่น้องนี่ก็ทหารกลุ่ม พี ดี เอฟ นะครับพี่น้องมีการซุ่มวางระเบิดเกิดขึ้น ในพื้นที่รัฐสกายนะครับ ก็มีทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไม่ต่ำกว่ายี่สิบนายด้วยกันนะครับทหารมินองลายนั่งบนรถเข้ามาในพื้นที่นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนเคยบอกไว้นะครับว่าเวลาทหารมินองลายจะเข้ามาในพื้นที่นะครับเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมากลุ่มน้องๆเยาวชนก็ได้วางระเบิดไว้นะครับแต่มันยังลูกเล็กอยู่นะครับแต่เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับได้สร้างระเบิดขึ้นมานะครับอย่างรุนแรงด้วยกันนะครับมีรถทหารมินองลายได้รับความเสียหายไปอย่างหนักนะครับจนเละไปหมดนะครับพี่น้องดูตามในภาพนี้นะครับถ้าคนนั่งอยู่ข้างในก็อาจจะไม่เหลือนะครับพี่น้องระเบิดอาจจะรุนแรงนะครับพี่น้องมีทหารมินองลายได้เสียชีวิตไปยี่สิบนายด้วยกันนะครับได้บาดเจ็บอีกหลายสิบนายด้วยนะครับพี่น้องรวมๆกันก็เกือบเกือบห้าสิบนะครับพี่น้องแต่ตอนนี้มีพี่น้องชาวบ้านนะครับได้บอกว่าทหารมินองลายได้เข้ามาในพื้นที่นะครับจะไปจับกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับที่ฝึกยิงปืนอยู่ในป่านะครับแต่กลุ่มน้องๆรู้ทันนะครับว่าทหารมินองลายจะเข้ามาในพื้นที่นะครับก็เลยไปวางระเบิดไว้ข้างทางแต่ระเบิดรุนแรงนะครับพี่น้องบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านมีกระจกแตกด้วยนะครับแรงของระเบิดไปกระทบกระเทือนใส่กระจกพี่น้องชาวบ้านแตกเสียหายด้วยนะครับ
နောက် နောက်တစ်လကတော့ကျွန်တော် တို့ဝန်ကြီး ကတော့ကျွန်တော် ဦးကြီးကွန်း နဲ့မောင်နှမများ နဲ့ကျွန်တော်တို့
ตอนนี้ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเส้นทางด้วยกันนะครับพี่น้องทุกๆวันนี้ก็มีการสู้รบกันอยู่ตลอดนะครับทหารมินองลายก็เริ่ม
အဖွဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ ဒီလို ဝန်ကြီးကတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီပါတွေက ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်တို့ ရဲ့ပြည်သူတွေ ရောကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသား ရောကျွန်တော်တို့ မြန်မာတွေရော
จะใช้คนเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง
ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်ကြိုးစား သွားမှာ ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူတွေပေးတဲ့
มีหลายกลุ่มหลายเชื้อชาติด้วยกันนะครับที่ทหารมินองลายเลี้ยงไว้เพื่อจะเข้ามา
ပိုက်ဆံကျွန်တော်တို့ ပြည်သူ တွေပေး တဲ့ပိုက်ဆံတွေ ကျွန်တော်တို့ အကျိုး အကျိုးမရှိ ပဲကျွန်တော်တို့ အကောင်းဆုံးအသုံးချအောင် ကျွန်တော် တို့အရေး ကြီးဆုံး လက်နက် မလို့
โจมตีหรือมาทำร้ายกลุ่มน้องๆเยาวชนนะครับ
လက်နက် ကိုထောက်ပံ့ ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အများကြီးကိုကျွန်တော် ဝမ်းသာပါတယ်
ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพเท่าไหร่ก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม
အဲ့ တော့ကျွန်တော် ဒီ တိုက်ပွဲမှာ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
အဲ့တော့
ด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สูงค่ะ
ကျ မတို့ နောက်ထပ်လိုအပ် တာတွေကိုကူညီပေးဖို့မေတ္တာရပ်ခံပါတယ်။အကိုမအနေနဲ့ကျမတို့စူးစမ်းပါမယ်။တကယ်လေအလုပ်လုပ်နေပါတယ်။လှူတဲ့ပိုက်ဆံတွေကိုလည်းဒီချက်တပြားမှအလွဲသုံးစားမလုပ်ဘဲနဲ့တကယ်တယောက်တည်းလက်နက်ကိုကျမတို့ဝယ်ယူထောက်ပံ့နိုင်အောင်လည်းကူညီပါတယ်။ထပ်ဝယ်နိုင်အောင်လည်းကျမတို့စူးစမ်းပေးကြပါကူညီကြပါလို့ကျမအားလုံးရေးတော့အောင်အောင်ရမည်။
အောင်ရမည်။